ครับก็สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Mister M diy นะครับ ก็สวัสดีผู้ติดตามผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ การชาร์จแบตลิเธียมไอออน ตัวนี้นะครับ กับเครื่องชาร์จ imax b6 นะครับ ก็แบตลิเธียมตัวนี้นะครับ เป็นแบตลิเธียมของ ที่กดน้ำนะครับ ซึ่ง ตั้งไว้นานเกินนะครับ แบตหมดนะครับ แล้วทีนี้จะชาร์จก็ชาร์จไม่เข้านะครับ ก็ไม่ถึงหนึ่งโวลต์นะครับ ทีนี้จะชาร์จก็ชาร์จไม่เข้าก็ จะ มากระตุ้นนะครับ แบตตัวนี้นะครับ ด้วยเครื่องชาร์จ imax b6 นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองชาร์จก่อนนะครับ ชาร์จให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ หน้าแรกนะครับ จะเป็นแบตลิโพนะครับ เพื่อนๆก็กดหานะครับ นิกเกิลแคดเมียม นิกเกิลไฮได พี บี Data เป็น Data โปรแกรม ก็ ไม่มีแบตลิเธียมไอออนนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงนะครับ ก็ชมกันนะครับ ก็เรากดไปเรื่อยๆนะครับ จนเจอคำว่า user set program นะครับ ให้เพื่อนๆกด enter เลยนะครับ ก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่โพนะครับ กด enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวตัวเลข สามจุดเจ็ด โวลต์ตัวนี้จะวิ่งแล้วนะครับ ให้เรากดเลือกนะครับ ปุ่มนี้นะครับ สองปุ่มนี้ปุ่มไหนก็ได้นะครับ ก็ จะมาเจอแล้วนะครับแบตลิเธียมไอออนนะครับ ถ้ากดต่อไปก็เป็น ฟอสเฟตนะครับ ลิเธียมไฮโวลต์นะครับ ก็วนกลับมาที่ลิโพ ก็นี่ก็เป็นลิเธียมไอออนนะครับ เพื่อนๆก็กด enter นะครับ ก็หลังจากกด enter เสร็จแล้วก็กด stop กลับนะครับ อ่า ก็จะมาเจอคำว่า ลิเธียมไอออนนะครับ ก็หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เสียบนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ได้ทำการต่อไว้แล้วนะครับ เป็นรางนะครับ อันนี้เป็นแบบขนานนะครับ ก็หลังจากนั้นเราก็เสียบไปเลยนะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็กด Enter นะครับอันนี้เป็นแบตลิเธียมไอออนแล้วนะครับก็กด Enter ก็จะมาหน้านี้นะครับหน้าตั้งแอมป์นะครับ ลิเธียมไอออนเชงนะครับ ก็กด Enter นะครับ ก็จะชาร์จที่หนึ่งแอมป์นะครับ ก็กด ก็จะมาเลือกโวลต์นะครับแบตตัวนี้นะครับเป็นแบตระบบ หนึ่ง เอส นะครับ ก็ถูกแล้วนะครับ ก็หลังจากนั้นก็กด Enter นะครับ ก็เราดูนะครับชาร์จหนึ่งแอมป์ระบบ หนึ่ง เอส สามสิบหกโวลต์ลิเธียมไอออนเอาถูกแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็กด Enter นะครับกดค้างนะครับ เก็บ แล้วก็ยืนยันอีกครั้งนะครับ Enter ครับก็ชาร์จเข้าแล้วนะครับ โชคดีไปนะครับไม่ต้องกระตุ้นนะครับเป็นตัวนี้ ก็ชาร์จเข้าตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับจริงๆถ้าชาร์จไม่เข้าโวลต์ต่ำแบบนี้นะครับต้องชาร์จกระตุ้นก่อนนะครับ อันนี้ก็โชคดีไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาร์จ เป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้โวลต์ก็ขึ้นเร็วเกินนะครับ ก็ไม่รู้ว่าแบต ยังใช้ได้อีกไหมนะครับต้องมาคอยดูนะครับ ก็ผมจะชาร์จทิ้งไว้นะครับ ครับก็หลังจากที่เราชาร์จ ได้สักพักนะครับก็ จะเห็นได้ว่ากระแสนะครับจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าแบต ใกล้จะเต็มแล้วนะครับกระแสก็ค่อยๆลดนะครับ ส่วน อันนี้นะครับจะบอกปริมาณนะครับ กระแสนะครับที่ไหลลงแบตเตอรี่นะครับ ส่วนอันนี้ก็เวลานะครับชาร์จไป สิบสาม สิบสี่ แอมป์ สิบสาม สิบสี่ นาทีแล้วนะครับ ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ก็สรุปว่าแบตตัวนี้นะครับ ไม่ถึงหนึ่งแอมป์นะครับ ก็อย่างว่านะครับตามราคานะครับ เขาจะให้แบตมาเยอะๆได้ยังไงนะครับเพราะว่า ตัวกดน้ำตัวนี้นะครับก็ราคา เสียสิบบาทนะครับ ก็เดี๋ยวชาร์จต่อไปนะครับ ครับก็หลังจากที่เรารอ แบตเตอรี่นะครับ ผมจะมา มาชมนะครับแหล่งพลังงานนะครับ ก็มาจากตู้โซลาร์เซลล์นะครับ ตู้นี้นะครับ เพราะว่าชาร์จตัวนี้นะครับ เป็นแบบธรรมดานะครับ ไม่มี switching อยู่ด้านบนนะครับอยู่ในตัวนะครับก็เลยต้องหา แหล่งพลังงาน ดี ซี นะครับต่อเข้ามานะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะ ไฟ ดี ซี นะครับ สิบเอ็ดถึงสิบแปด โวลต์นะครับ ดี ซี ก็ผมก็ ใช้วิธีการลดโวลต์นะครับของ ตู้โซลาร์เซลล์นะครับ ก็จากระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็ ทำการลดโวลต์นะครับซึ่งผมจะใช้ buck ตัวนี้นะครับ ลดมาลงเหลือประมาณสิบเจ็ดโวลต์นะครับ บัคตัวนี้ครับผมได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับจากคลิปที่แล้ว ลดลงมาสิบเจ็ดโวลต์นะครับ ก็ มาสายไฟเส้นนี้นะครับ แล้วก็เสียบ ก็ยี่สิบนาทีผ่านไปแล้วนะครับ ก็ได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิแอมป์นะครับ ครับก็หลังจากที่เราชาร์จไป ก็ใช้เวลาประมาณเกือบ เกือบเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับเกือบเกือบสองชั่วโมงนะครับ ก็สรุปได้ว่านะครับแบตเตอรี่ ก้อนนี้นะครับ มีความจุ ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิแอมป์นะครับ ก็ ประมาณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม แอมป์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ากระแสตัวนี้คือไม่ไหลเลยนะครับ ก็จะเต็มแล้วนะครับ ก็ความจุน้อยนะครับแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับ แต่ก็ชาร์จทีนึงก็ใช้ได้หลายหลายวันนะครับเพราะว่าเราใช้กดน้ำ วันหนึ่งไม่กี่ครั้งนะครับ อ่าเดี๋ยวรอสักพักนะครับ เครื่องจะตัดการทำงานนะครับ แล้วก็จะส่งเสียงร้องนะครับ ว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้เต็มแล้วนะครับ อันนี้ก็รออีกสักพักนะครับเพราะว่ากระแสมันหยุดไหลแล้วนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมกดหยุดเลยนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันก็เต็มแล้วนะครับ แค่รอเวลานะครับ ครับก็เดี๋ยวเรามา วัดโวลต์ของแบตเตอรี่กันนะครับ ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ สี่จุดหนึ่งเก้า โวลต์นะครับ โอเคครับ มาเดี๋ยวเราประกอบดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ปลั๊กไปก่อนนะครับ แล้วก็กดนะครับ โอเคนะครับ ติดแล้วนะครับ มีแรงดูดนะครับ ก็โอเคนะครับ ยังกลับมาใช้ได้นะครับ ก็เสียบไป ตำแหน่งเดิมนะครับ นี่ครับ ก็เป็นนั้นว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้ก็ทำการชาร์จกระตุ้น กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ ให้ช่องกระผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวมันเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ